การก้าวเดินของภิกษุหนุ่มพันธ์ยังก้าวเดินไปอย่างต่อเนื่องใช้ชีวิตอยู่ภายในป่าเพียงลำพังรูปเดียว สอดแสวงหาสถานที่ที่เป็นสปายะ มุ่งมั่นต่อการปฏิบัติธรรมกรรมฐานอยู่ภายในป่าแถบประเทศเพื่อนบ้าน อันว่าเขมร หรือประเทศกัมพูชาอันเป็นประเทศเพื่อนบ้าน ที่มีพรมแดนติดกับประเทศไทย ซึ่งในสมัยนั้นกัมพูชายังเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยอยู่ การไปมาหาสู่กันในสมัยนั้นยังคงดำเนินไปอย่างไม่ยากลำบากนักการใช้ชีวิตเพียงลำพังภายในป่าของภิกษุหนุ่มพันนั้นก็เป็นไปอย่างอัตคัดเพราะนานๆทีจึงจะเจอหมู่บ้านผู้คนสักครั้งหนึ่งพอได้บิณฑบาตอาหารมาขบมาฉันบ้างวันไหนเดินเข้าดงเข้าป่าลึกไม่เจอหมู่บ้านไม่เจอผู้คนเลยแม้แต่คนเดียวก็ต้องยอมอดอาหารสองวันบ้างสามวันบ้างตามแต่สถานที่ที่ได้ปรากฏอยู่แถวนั้น แม้ความเป็นอยู่จะยากลำบากแต่ภิกษุหนุ่มพันจิตใจก็ยังไม่หวั่นไหวยังคงตั้งมั่นต่อการฝึกปฏิบัติธรรมกรรมฐานบำเพ็ญเพียรต่อ เมื่อร่างกายมันหิวโหยขาดอาหารมาหลายวัน ก็ถือโอกาสเพ่งดูกายเพ่งดูทุกข์ทุกข์ที่เกิดจากความอยากความหิวโหยที่มันบีบคั้นทุกขณะจิตความหิวความโหยเป็นธรรมชาติของสรรพสัตว์ เมื่อธาตุขันธ์ต้องการอาหารมาบำรุงมันก็จะแสดงอาการความทุกข์ขึ้นมาอย่างชัดเจน เป็นนิมิตที่ไม่มีใครปรารถนาที่จะก้าวเข้าไปสัมผัสไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม แต่กระบวนการของการดำเนินชีวิตของคนเหล่านั้นย่อมจะหลีกไม่พ้นไม่ว่าจะเป็นทุกข์ทางกายหรือทุกข์ทางใจก็ตาม ความทุกข์ที่เกิดจากความหิวอันนี้ทุกคนบนโลกใบนี้หรือไม่เว้นแม้แต่กระทั่งสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ก็ต้องประสบพบเจอกันทั้งนั้นที่พวกเราต้องวิ่งวนวุ่นวายอยู่กับการทำงานทำการก็เพื่อให้ได้เงินมาได้เงินมาซื้ออาหาร เพื่อให้ท้องอิ่มเพื่อบำรุงร่างกายนี้ให้คงอยู่เพื่อให้ผ่อนคลายบรรเทาความทุกข์ที่เกิดจากความหิว ถ้าหากวันไหนไม่ได้กินแม้แต่มื้อเดียว ร่างกายก็แทบแย่ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ต้องการอาหาร ไม่ต้องกิน ไม่ต้องดื่ม ไม่ต้องทำงาน ไม่ต้องเหน็ด ไม่ต้องเหนื่อย มันก็คงจะดีไม่ใช่น้อย แต่ความเป็นจริงแล้ว แต่ความเป็นจริงหาไม่ได้จากโลกมนุษย์ใบนี้เลย แต่หากว่าหาได้จากโลกของเทวดา พรหม และนิพพานเท่านั้น ที่ไม่ต้องดิ้นรน เสวยแต่ความสุข ไม่ต้องทำมาหากิน ไม่ต้องเหน็ด ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องร้อน ไม่ต้องหนาว และที่สำคัญ ไม่ต้องหิวด้วย ทั้งเทวดา พรหม และนิพพาน จะมีอยู่อารมณ์เดียว คืออารมณ์ความสุข เมื่อทุกข์จากความหิว มันแก้ไขอะไรไม่ได้ ก็นั่งดูทุกข์มันอยู่อย่างนั้น ทุกข์มันอยู่ที่ไหน อยู่ที่กายหรือว่าอยู่ที่ใจ ภิกษุหนุ่มพันเผชิญความหิวอย่างหนัก อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หิวจนน้ำตาไหล ได้แต่นั่งกัดฟัน อดทนกับความหิวอยู่อย่างนั้น กิเลสมาร มันก็คอยเกลี้ยกล่อมจิตใจ ให้ยอมแพ้และหันหลังกลับบ้าน แต่ก็มีสติคอยย้ำเตือนอยู่เสมอว่า ถ้าหากว่าเรายอมแพ้ เราก็ต้องแพ้มันอยู่ล่ำไป พระตถาคตท่านยังเคยอดน้ำอดข้าวมาถึงหกปี ร่างกายสังขารของท่านก็ยังคงดำรงอยู่ได้ เราอดแค่วันสองวันเท่านั้น ถ้ามันจะตายก็ให้มันตายไปเถิด ไม่ขอเป็นเดือดเป็นร้อนกับมัน กับความหิวความอยาก มีก็ฉัน ไม่มีก็ไม่ฉัน เมื่อพิจารณาได้เช่นนี้ จิตใจของภิกษุหนุ่มพันก็เกิดกำลังใจขึ้นมาอย่างมหาศาล เกิดความกล้าที่จะต่อสู้กับทุกข์ ไม่สำออยอ่อนแอ เหมือนอย่างกับวันสองวันที่ผ่านมา ไม่สนใจกับความตาย ไม่อาลัยใยดีต่อชีวิต ยังคงมุ่งมั่นต่อการบำเพ็ญเพียรภาวนา อยู่ภายในป่าของเมืองเขมร แม้ร่างกายจะหิวโซ แต่จิตใจก็ยังเอิบอิ่มอยู่ในธรรม เหมือนกับว่าใจและกายสังขารนั้นมันอยู่คนละส่วนกัน แม้จะเผชิญความหิวอย่างแสนสาหัส ขาของพระภิกษุหนุ่มพันก็ยังคงเดินเหยียบย่ำภายในป่า ก้าวเดินจาริกธุดงค์ต่อไป เดินทางต่อมาอีกสองวันกว่าๆก็ได้มาเจอกับหมู่บ้าน พอได้มาเห็นหมู่บ้าน ได้มาเห็นผู้คน จิตใจมันก็เริ่มมีความหวัง หวังว่าจะได้อาหารนั้นมาขบมาฉัน พอเดินเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ก็ไม่มีใครมาใส่บาตรเลย ปรากฏว่าในวันนั้นไม่ได้อาหารมาขบมาฉันเลยแม้แต่สักคำเดียว จิตใจรู้สึกห่อเหี่ยว ผิดหวังและเป็นทุกข์ ภิกษุหนุ่มได้พิจารณาอยู่ภายในจิตภายในใจว่า โอ้ นี่แหละนะคนเรา ได้สมหวังก็เป็นสุข พอไม่ได้ดั่งใจก็เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะความหิว เพราะความอยาก ได้กินก็ดีใจ ไม่ได้กินก็เศร้าใจ เป็นอยู่อย่างนี้แสดงว่าทุกข์นั้นมันไม่ได้อยู่ที่กาย แต่มันอยู่ที่ใจของเรานี่เอง เหตุมันเกิดขึ้นจากใจ เราก็ต้องแก้ไขที่ใจของเรา เมื่อภิกษุหนุ่มพันพิจารณาได้ดังนั้น ก็เดินทางจาริกธุดงค์ต่อไป แม้ร่างกายจะหิวโหยจนแทบจะก้าวขาไม่ออก มีเพียงน้ำในกระบอกไม้ไผ่ ที่ยังคงพอประทังความหิวไปได้เป็นระยะระยะ เมื่อเหนื่อยก็หยุดพัก หายเหนื่อยก็ลุกขึ้นเดินต่อ พอเดินมาถึงอีกหมู่บ้านหนึ่ง ภิกษุหนุ่มจึงตัดสินใจปักกลดอยู่ห่างจากหมู่บ้านนั้นไม่ไกลนัก คิดว่าพรุ่งนี้เช้าจะเข้าไปบิณฑบาตภายในหมู่บ้านนี้ดู เพื่อว่าจะได้อาหารมาขบมาฉัน หลังจากที่ไม่ได้ฉันอาหารมาแล้วถึงสี่วันเต็มๆ ภิกษุหนุ่มพันจึงได้ทำการปักกลดอยู่ห่างจากหมู่บ้านนั้นประมาณหนึ่งกิโลเมตร พอตกกลางคืนก็นั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาตามปกติ ในระหว่างที่ปฏิบัติธรรมกรรมฐานนั่งสมาธิภายในกฎนั้น หูก็พลันได้ยินเสียงดังกรอบแกรบ เสียงเหมือนฝีเท้าของสุนัขหรือสัตว์อะไรบางอย่าง ที่กำลังเดินเหยียบใบไม้แห้ง อยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่ปรากฏ พอลืมตาออกมาดูก็ปรากฏว่าเห็นสุนัขตัวหนึ่งที่มีร่างกายผอมแห้งด้วยความหิวโซ เดินโซซัดโซเซอยู่ต่อหน้า ภิกษุหนุ่มนั่งจ้องสุนัขหิวโซตัวนั้น แล้วพิจารณาน้อมเข้ามาสู่จิตสู่ใจของตน นี่แหละหนอ ความหิว ความกระหาย ความอยาก มันช่างทำลาย ทำลายชีวิตของสรรพสัตว์บนโลกใบนี้ สุนัขหิวโซตัวนั้นมันผอมแห้งร่างกายสั่นเทา อาการของมันเหมือนแทบจะหมดแรง เดินเดินหยุดหยุดอยู่อย่างนั้น สุนัขตัวนี้มันช่างเหมือนเราเหลือเกิน ที่เผชิญความทุกข์ความหิว มันคงจะทุกข์มากไม่น้อย ภายในท้องภายในไส้ของมันคงไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลย กระเพาะคงบดขยี้ความว่างเปล่า คงเจ็บปวดทรมาน กับความทุกข์ไม่แพ้เรา เมื่อเห็นเช่นนั้น ภิกษุหนุ่มจึงได้คว้าเอากระบอกไม้ไผ่ที่วางอยู่ข้างๆบาตร เอามาเขย่าดูว่าภายในนั้นยังพอมีน้ำเหลืออยู่หรือเปล่า พอเขย่าดูก็รู้สึกว่ายังพอมีน้ำเหลืออยู่สักอึกสองอึก ภิกษุหนุ่มจึงเรียกสุนัขตัวนั้นเข้ามาใกล้ๆ แล้วเทน้ำที่เหลือในกระบอกไม้ไผ่นั้นลงใส่ฝาบาตรแล้วเอาวางไว้ต่อหน้าของตน สุนัขผู้หิวโหยตัวนั้นกะกากลัวไม่กล้าที่จะเข้ามาใกล้ๆ ทั้งเดินทั้งล้มด้วยอาการที่หมดแรง ด้วยความเมตตาสงสารต่อสัตว์โลก ภิกษุหนุ่มจึงได้หยิบเอาฝาบาตรที่เต็มไปด้วยน้ำนั้น เอาไปให้สุนัขตัวนั้นใกล้ๆ ข้ามีแค่นี้แหละนะ ที่จะแบ่งให้เอง มีเพียงน้ำเปล่านี่แหละที่พอยาไส้ไปวันๆ สุนัขตัวนั้นก้มคอลงกินน้ำด้วยความหิวกระหาย มันเลียกินน้ำจนหมดฝาบาตร ไม่เหลือน้ำเลยสักหยด ภิกษุหนุ่มนั่งมองด้วยความเอิบอิ่มใจที่ได้ให้ทานกับสัตว์โลกผู้หิวโหย แม้จะเป็นน้ำที่ไว้ให้สำหรับตัวเองก็ตาม การให้ทานแม้เพียงน้อยนิดนั้น ให้กับสัตว์โลกผู้ยากไร้ ก็ทำให้จิตใจของภิกษุหนุ่มมีความเอิบอิ่มซาบซ่าน การเสียสละในของบางอย่าง หากเป็นประโยชน์แก่ชีวิตผู้อื่น ทานให้ไปแบบไม่มีความเสียดาย ไม่มีความหวงแหน ไม่ได้แฝงเร้นไปด้วยความเห็นแก่ตัว กุศลผลบุญเหล่านั้น ย่อมจะส่งผลต่อจิตต่อใจของผู้ให้ ด้วยกุศลผลบุญกับการให้เพียงน้อยนิด ให้กับสุนัขผู้ยากไร้ หรือจะเป็นด้วยเหตุบังเอิญก็ไม่ทราบ เพราะตอนเช้าภิกษุหนุ่มพันได้เดินเข้าไปบิณฑบาตไปในหมู่บ้าน ก็ได้ข้าวปลาอาหารมาจนเต็มบาตร พอเดินกลับมาถึงที่พักปักกลด ก็ยังเห็นสุนัขผู้หิวโหยตัวนั้นมันยังนอนเฝ้ากลดอยู่ ภิกษุหนุ่มจึงได้แบ่งอาหารส่วนหนึ่งที่บิณฑบาตมาได้ แบ่งปันให้สุนัขผู้หิวโหยตัวนั้นคนละครึ่งกับตัวเอง หลังจากฉันอาหารเช้าเสร็จก็มีเรี่ยวมีแรงมีกำลังวังชาขึ้นมา ภิกษุหนุ่มจึงได้ออกก้าวเดินจาริกธุดงค์ต่อ ส่วนสุนัขตัวนั้นที่มันเคยได้กินอาหารด้วยกัน มันก็คอยเดินสะกดรอยตามท่านมาเรื่อยๆ จนผ่านไปสองวันสามวัน สุนัขตัวนั้นก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหน มันคงจะเจอสถานที่ที่ดีกว่า ที่มีอาหารกินดีกว่า มันเลยไม่วิ่งตามภิกษุหนุ่ม จากป่าเขาลำเนาไพรประเทศกัมพูชา จาริกธุดงค์เรื่อยมาจนเกือบจะเข้าเขตประเทศลาว ภิกษุหนุ่มก็เกิดหลงป่า เดินวนไปวนมาอยู่อย่างนั้นเป็นวัน เดินไปทางไหนก็วกวนกลับมาที่เก่า เป็นอยู่อย่างนั้นถึงสองสามรอบ เมื่อจวนเจียนจะมืดค่ำออกจากป่านั้นก็ยังไม่ได้ ภิกษุหนุ่มจึงตัดสินใจปักกลดอยู่ในป่าแถบนั้น ก่อนที่แสงตะวันจะลับขอบฟ้าจนมองไม่เห็นทางเดิน บรรยากาศในป่าแถบนี้ก็เงียบสงัดผิดปกติ ไม่ได้ยินแม้เสียงรีดลิงเลไลร้องระงมให้ได้ยิน ภิกษุหนุ่มแม้จะเดินจาริกธุดงค์มาเป็นแรมเดือน แต่ก็ยังไม่เคยเจอเจอสถานการณ์แบบนี้เลยสักครั้ง ในป่ามันเงียบเชียบ ไม่มีแม้แต่สายลมพัดต้องใบไม้ เป็นอะไรที่แปลกมาก แต่สำหรับภิกษุหนุ่มผู้มีวิชาอาคมอยู่บ้าง พอที่จะเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์ที่คับขัน จึงไม่มีความตื่นเต้นตื่นกลัวใดๆ ก็ยังคงทำกิจวัตรประจำวันของตัวเองตามปกติ สวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จก็ออกไปเดินจงกรม พอเสร็จจากกิจนั้นก็เข้ามานั่งสมาธิอยู่ภายในกฎ ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรภาวนาไปตามวิถี ระหว่างที่ภิกษุหนุ่มบำเพ็ญเพียรอยู่นั้น จมูกก็พลันได้กลิ่น กลิ่นนั้นเหมือนกลิ่นดอกไม้อะไรสักอย่าง โชยมากับสายลม จะว่าหอมก็ไม่ใช่ จะว่าเหม็นก็ไม่เชิง กลิ่นของมันสะอิดสะเอียนยังไงบอกไม่ถูก แต่พอตั้งใจจะสูดดมกลิ่นนั้นเข้าไป มันก็มีอาการเหมือนจะง่วงเหงาหานอน เมื่อมีความรู้สึกง่วง ภิกษุหนุ่มจึงลุกออกจากกฎออกมาเดินจงกรมเพื่อขับไล่ความง่วงนั้นออกไป ระหว่างที่เดินจงกรมอยู่นั้น จิตยังไม่รวมลงถึงความสงบ หูก็พลันได้ยินเสียงหนึ่ง เสียงนั้นมันดังอยู่รอบๆบริเวณ เสียงเหมือนคนกำลังโมโหอะไรสักอย่าง เสียงฮือๆอยู่ในราวป่าจนภิกษุหนุ่มต้องหยุดเดินจงกรมมองหาเจ้าของเสียงนั้น ออกมาสิท่าน ไปค้างฮือๆอยู่ในนั้นทำไมล่ะ มีอะไรก็มาคุยกัน พอภิกษุหนุ่มพูดจบเสียงนั้นก็ได้เงียบลง เมื่อเจ้าของเสียงนั้นไม่ยอมปรากฏตัวออกมาเจรจา ภิกษุหนุ่มก็ได้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติกิจของตนต่อไป พอตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญเพียรภาวนา เสียงนั้นก็มาอีกแล้ว ภิกษุหนุ่มก็ได้พิจารณาในใจว่า คงจะเป็นเพราะไอ้พวกนี้กำมังที่ทำให้เราหลงป่า เราคงเผลอกำหนดสติจนตกไปอยู่ใต้อำนาจของมัน เสียงนั้นมันพยายามขู่ภิกษุหนุ่มอยู่ตลอดเวลา เมื่อการปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรไม่เป็นไปสู่ความสงบ มีแต่ความฟุ้งซ่านรำคาญกับเจ้าของเสียงนั้น ภิกษุหนุ่มหยุดการเดินจงกรมกลับมานั่งอยู่ภายในกฎมานั่งเฝ้าดูว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรต่อไป จิตใจของภิกษุหนุ่มในตอนนี้ยังละกิเลสไม่หมด ยังไม่หมดความสิ้นสุดสงสัย จิตยังคงส่งออกนอกอยู่บ้าง จิตจึงติดอารมณ์โมโหโทสะ ที่เหล่าบรรดาภูตผีปีศาจเหล่านั้นมาส่งเสียงรบกวนในการทำสมาธิ จิตยังจดจ่อส่งออกนอกไปอยู่กับเสียงนั้น ทั้งที่รู้ว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรกับการปฏิบัติธรรมกรรมฐานเลย จิตใจยังคงว้าวุ่นฟุ้งซ่าน หมายอยากจะเจอหน้ามันสักครั้ง ภิกษุหนุ่มนั่งรออยู่อย่างนั้นก็นานพอสมควร ก็ยังไม่เห็นเจ้าของเสียงนั้นปรากฏตัวออกมาสักที เมื่อสติระลึกได้ ภิกษุหนุ่มจึงรู้ตัวว่าตัวเองนั้นกำลังส่งจิตออกนอกมากเกินไป จนจิตใจไปจดจ่ออยู่กับเรื่องที่ไม่สมควร เรื่องที่ไม่ควรสนใจ พาจิตใจของตัวเองให้ฟุ้งซ่านรำคาญเสียเปล่าๆ เมื่อระลึกได้เช่นนั้น ภิกษุหนุ่มจึงนั่งขัดสมาธิเอาความรู้สึกทั้งหมดมาจดจ่ออยู่กับลมหายใจ ไม่ปล่อยจิตปล่อยใจให้มันไหลไปกับกระแสข้างนอก จดจ้องอยู่กับลมหายใจอยู่อย่างนั้น พอหันมาจัดการกับความรู้สึกของตัวเอง กลิ่นนั้นก็โชยมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่กลิ่นของดอกไม้ แต่เป็นกลิ่นคาว กลิ่นคาวเลือดอะไรสักอย่าง เหม็นคาวจนสะอิดสะเอียน จนแทบจะอาเจียนออกมา มันอะไรกันนักกันหนา ทำไมมาก่อกวนไม่มีที่สิ้นสุด ด้วยความโมโห ภิกษุหนุ่มจึงตัดสินใจลืมตาออกจากสมาธิ ก็ปรากฏภาพเห็นอสุรกายสองตน ยืนจังก้าอยู่ต่อหน้า ห่างออกไปเพียงสามสี่วาเท่านั้น อสุรกายตนหนึ่ง มีร่างกายผอมขาวซีด ในตามันกวงโบ หลังค่อมพุงป่องๆ ใส่ผ้ากางเกงขาดขาด ดูหน้าตาร่างกายสังขารของมัน ก็คล้ายๆกับคนแก่อายุประมาณเจ็ดสิบปีเศษๆ ส่วนอสุรกายอีกตน ผมยาวปกคลุมใบหน้า นมของมันยาวเกือบถึงเอว ฟันขาวแหลมจนเกือบจะเต็มปาก ในตาของมันสีแดงก่ำ จ้องมองเขม็งมาที่ภิกษุหนุ่ม พอเห็นเช่นนั้น ภิกษุหนุ่มรู้สึกขนหลังลุกสู้ แม้จะไม่มีความกลัวอยู่ภายในจิตภายในใจ แต่ความสยดสยองของสองผีป่านี้ก็ทำเอาขนลุกสู้ขึ้นมาได้เช่นกัน พวกท่านมีธุระอะไรหรือ ภิกษุหนุ่มพูดถามอสุรกายสองตนนั้น แต่ก็ยังไม่ได้มีเสียงตอบใดๆจากปากของพวกมัน แต่ท่าทางของพวกมันแสดงอาการปองร้าย หมายจะเอาชีวิตของภิกษุหนุ่มที่เดินหลงทางเข้ามาในเขตบริเวณหากินของมัน เมื่อเจรจาพาทีไม่มีการโต้ตอบ ภิกษุหนุ่มจึงได้แต่นั่งดูอาการของพวกมันอยู่อย่างนั้น และได้คิดพิจารณาขึ้นมาอยู่ในใจว่า นี่คงเป็นอสุรกายปอบป่าที่มันมาอาศัยอยู่ในป่าเขมรแถบนี้ ถ้าหากว่ามีผู้ใดหลงทางเข้ามา ก็คงตกเป็นเหยื่อของมันอย่างแน่นอน ปอบป่าทั้งสองตนนี้มันคงจะสร้างเวรสร้างกรรมอยู่ล่ำไป ด้วยความอยากความหิวความโหยของพวกมัน มันจึงเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นอยู่อย่างนี้ สร้างเวรสร้างกรรมไม่รู้จักจบจากสิ้น เพื่อหยุดการก่อเวรก่อกรรมของปอบป่าทั้งสองตนนั้น ภิกษุหนุ่มก็จึงได้ดำริขึ้นมาในใจว่า ควรจะสั่งสอนพวกเขาโดยธรรมะของพระพุทธองค์ ไม่ควรรังแกพวกเขาโดยอำนาจฤทธิ์ของวิชาอาคมที่ตัวเองได้ร่ำเรียนมา ภิกษุหนุ่มก็ได้ลั่นวาจาออกไปว่า หยุดก่อนเถิดเจ้าอสุรกายทั้งสอง ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้พวกเจ้าทั้งสองก็ทุกข์มากพออยู่แล้วไม่ใช่หรือ พวกเจ้ากำลังสร้างบาปสร้างกรรมอย่างมหันต์รู้ตัวไหม เรามาก็เพื่อปฏิบัติไม่ได้มาเพื่อเบียดเบียนใคร แล้วไฉนพวกเจ้าจึงต้องมาเบียดเบียนเราด้วย เราคือผู้ที่ต้องการจะหลุดพ้นจากวัฏสงสารนี้ จึงต้องพาตนเดินออกมาจากสังคมของมนุษย์ เพื่อที่จะมาปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียร พวกเจ้าทั้งสองก็เดินออกมาจากสังคมของมนุษย์ พวกเจ้าทั้งสองไม่อยากหลุดพ้นบ้างหรอกหรือ ระหว่างที่อสุรกายทั้งสองกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ภิกษุหนุ่ม ทั้งสองก็หยุดชะงักเมื่อได้ยินเสียงของภิกษุหนุ่ม เราเป็นลูกของตถาคต ผู้ที่มีแต่ความเมตตา ไม่เคยคิดแม้แต่จะเบียดเบียนใคร ส่วนบุญส่วนกุศลใดที่เราเคยสร้างเคยทำ เราขอส่งเจ้าทั้งสอง จงประสบแต่ความสุข ขอให้พวกเจ้าทั้งสองตั้งใจรับเอาเถิด สัพเพสัตตา อเวลาโหนตุ อัพยาปชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ เมื่อสิ้นเสียงบทแผ่เมตตาของภิกษุหนุ่มโดยอำนาจแห่งธรรม อสุรกายปอบป่าทั้งสองก็กลายร่างเป็นคนธรรมดา ทั้งสองมีน้ำตาไหลอาบหน้า คุกเข่าก้มลงกราบแนบพื้นดิน กราบขอบคุณอำนาจแห่งธรรมที่ภิกษุหนุ่มได้เปลี่ยนวิถีชีวิตของตน กราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าที่ช่วยพวกกระผมทั้งสอง ให้หลุดพ้นจากวิบากทุกข์อันนี้ ขอให้โยมทั้งสองจงประสบแต่ความสุขเถิด ถ้าไม่ได้พระคุณเจ้าพวกเราทั้งสองคงทุกข์อยู่อย่างนี้ไปอีกนาน มนุษย์ก็เป็นแบบนี้เลยโยม ชอบอะไรที่เป็นทางลัด ไปหาร่ำเรียนวิชาเพื่อที่จะช่วยตัวเอง ให้ตัวเองประสบกับโชคกับลาภ ไม่ยอมใช้ความสามารถของตน เพราะกลัวเหนื่อย พอรักษาไว้ไม่ได้ ก็เข้าเนื้อเข้าตัว เป็นคนอยู่ดีๆก็กลายเป็นอสุรกาย พาดวงจิตตกอับ ยากแค้นแสนเข็ญ แม้ตายไป เวรนี้ก็ยังไม่สิ้นสุด วิชาแห่งวิมุตติหลุดพ้นที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเคยสั่งสอน กลับไม่พากันสนใจธรรม กลับสนใจแต่เรื่องเหลวไหล ไม่สนใจในเรื่องสร้างน้ำสร้างบุญ สร้างกุศลหนุนนำชีวิตของตัวเอง จึงมีแต่พากันไปเสวยวิบากกรรมในอบายภูมิ การปลดปล่อยวิญญาณปอบทั้งสองให้ไปจุติในภพที่สมควรแก่กรรม โดยอานุภาพธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อหยุดการสร้างเวรสร้างกรรมของปอบป่าทั้งสอง และไม่ให้ใครหลงทางเข้ามา กลายเป็นเหยื่อของปอบป่าทั้งสองนี้อีกต่อไป แม้ภิกษุหนุ่มจะมีวิชาอาคมที่เข้มแข็งบ้างพอตัว แต่ก็ไม่ได้เลือกใช้สิ่งเหล่านั้นมาห้ามมาหั่นกัน เพราะมันจะเป็นการต่อเวรต่อกรรม เป็นการรังแกสัตว์ผู้มีปัญญามืดบอด เหมือนกับการไปกระทำย่ำยีพวกเขา ทั้งที่เป็นอยู่พวกเขาก็ทุกข์มากพออยู่แล้ว ภิกษุหนุ่มใช้วิธีทางออกอย่างสันติ เมื่อวิญญาณปอบทั้งสองตนนั้นถูกปลดปล่อย และทั้งสองก็ได้นั่งฟังธรรมเทศนาอยู่สักพักใหญ่ๆ ก็ได้เกิดปัญญารู้จักหาทางออกในภพที่เป็นอยู่ ไปจุติในภพที่สมควรแก่วิบากของตน ก่อนจะฟ้าสางใกล้เข้ามา วิญญาณปอบทั้งสองตนนั้นก็ได้ก้มกราบลาพระภิกษุหนุ่ม แล้วร่างของทั้งสองก็คล้ายหายไป สลายไปกับอากาศ พอแสงตะวันในยามเช้าสอดส่องเข้ามา ภิกษุหนุ่มจึงเดินเข้าไปดูตรงที่ปอบทั้งสองนั้นนั่งอยู่เมื่อคืนนี้ ก็ปรากฏว่าเห็นตลับคล้ายๆตลับยานวด วางอยู่กับพื้นสองอัน ภิกษุหนุ่มจึงก้มเก็บขึ้นมาดู พอเปิดฝาออกภายในนั้นก็มีแต่ความว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลยอยู่ในตลับนวดทั้งสองอันนั้น ตลับยานวดสองอันนั้นคงจะมีเจ้าของ เมื่อตัวเองเลี้ยงปอบสองตนนั้นไม่ไหว จึงเอามาทิ้งไว้กลางป่า ปล่อยให้มันหาอยู่หากินเอง นี่แหละหนอจิตใจของมนุษย์ คอยจ้องแต่จะเอาเปรียบผู้อื่นอยู่ล่ำไป ทำคุณไสยสะกดวิญญาณพวกเขาเอามาเป็นผู้รับใช้ตน เมื่อหมดประโยชน์หรือเลี้ยงไม่ไหว ก็เอาพวกเขามาปล่อยทิ้ง เป็นสิ่งที่น่าสมเพชเวทนายิ่งนัก ดวงจิตดวงวิญญาณจึงหมดโอกาสที่จะไปจุติเกิด ในภพที่สมควรแก่ตน มาถูกมนต์คาถากำกับขังไว้ ให้เป็นทาสรับใช้จนชั่วนิรันดร์ เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้น ภิกษุหนุ่มก็คิดอยู่ในใจว่า ก็ดีเหมือนกันที่เรามาหลงป่าอยู่ตรงนี้ ได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือดวงวิญญาณผู้ตกทุกข์ได้ยาก ให้พวกเขาได้ไปจุติเกิดในภพที่เหมาะควร และเป็นการหยุดการสร้างเวรสร้างกรรมของพวกเขา และหากมีผู้ใดหลงทางมาในป่าแถบนี้ ก็จะพากันปลอดภัย สายๆในวันนั้น ภิกษุหนุ่มได้เก็บกดและเก็บบาตร สะพายขึ้นบ่าเดินมุ่งหน้าต่อไป จากเขตประเทศกัมพูชาเข้าสู่ตอนใต้ของประเทศลาว สอดแสวงหาสถานที่สัปปายะไปเรื่อยๆ ค่ำไหนก็นอนนั่น ตามวิถีของพระธุดงค์ พบสัตว์ผู้ตกทุกข์ได้ยาก ก็โปรยปลายกระแสธรรมตามระยะทาง การเดินจาริกธุดงค์จึงเดินต่อไปเรื่อยๆอย่างไม่มีจุดหมาย จนกว่าว่าจิตใจจะเข้าสู่ความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง ทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และก็ดับไป และอย่าได้คิดครอบครองหรือยึดติดให้เป็นทุกข์ ไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นก็ตาม จงคิดว่านั่น มันเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมดาของโลก ซึ่งมนุษย์ทุกคนจะต้องผ่านพบอยู่เสมอกัน อย่างที่เคยเกิดข่าวข่าว เหล่าบรรดานักทำนาย เตือนด้วยข่าวว่าจะเกิดมหันตภัยกับโลกมนุษย์เรา บางคนแตกตื่น ตื่นกลัวจนแทบเป็นทุกข์ แทนที่จะกลับมาเตือนตัวเอง เตือนจิตเตือนใจของตัวเอง จะได้ปล่อยจิตปล่อยใจให้มันไหลไปกับกระแสข่าวเหล่านั้น ให้อยู่กับปัจจุบัน ไม่สอดสาย สายแสไปกับกระแสข่าวเหล่านั้น เท่านี้เราก็มีความสุขได้ ถ้าเราทำความเข้าใจด้วยปัญญา อย่างเช่น ฝนฟ้ามันจะตก มีใครบ้างที่ห้ามมันได้ เพราะมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ เป็นเรื่องธรรมดาของโลกนี้ มันมี มันอยู่ และมันก็ดับไป แอดมินเล่าเรื่องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังจนจบคลิปนะครับ เรื่องราวนิยายธรรมหลวงตาพันยังมีอีกหลายตอน เอาไว้วันหน้าแอดมินจะกลับมาเล่าให้ฟังใหม่ โปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเมื่ออย่างไรต่อนั้น เมื่อภิกษุหนุ่มพันก้าวเข้าสู่แดนประเทศลาว จะประสบพบเจอกับอะไรอีก จะแก้ปัญหาด้วยปัญญาในเหตุการณ์นั้นๆได้อย่างไร โปรดติดตามรับชมรับฟังในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ